เอาดำกาเอาเรื่องไป
โอ
เอาพูดพูด้เจ้า
บ่มีเมีย
โอ๊ยโอ๊ยตายตายลูกกู
พ่อ บ้านโต
โอ้
ตายแล้
เจ้า
ว
โอ้
เจ้าว่าตายที่
แทบเป็นลมน้ำตาไหล
สิริกวด พี่พี่พี่นึกว่า
ดำกาฟังพ่อแม่เว้าว่าเมียเขาเพิ่นมี
พี่นึกว่าเจ้าบ่ใจเป็นเมียมหาโจรแล้วนะ
มา เสียใจเดนี่สร้างตัวเองว่าใจ
เนี่ย พี่
ง่า
มีคนมาส่งหลายคนแล้วก็เลยพี่ส่งของ
ย
คือน่าสงสารตัวนี้
ขึ้นกันเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยามผู้ชายหล่อต้มที่สมพื้นเพิ่นสิยัน
ว่าเขาวิ่งทุน ถ่ายอยู่นี่เด้อ เอาไหม เออคิดคิดฮอดอยู่
วาสนานางสันนั่นแล้วไม่อายน้องพี่บุญนางมีได้ร่วมอาย
ดำกา
ขอเพียงสร้างได้เก่ง
ฟังฟังพี่คอจะเบาใจฮอนเด้อ
ความแพงงูแลบลินบัวเพแต่งสินทา เก็บมาลาเหียมก่อวาสนาพานาง
อัน เพื่อจะจะพอไปเด้อดำแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน
นางขอไปตายนาหากินป่า
เอา
เอา
วังไหม
จะไปกินบ้างไหนอีแม่กวง
เดี๋ยว
โอ้ย
พอมีบ่อนอาศัย ขอลาลายพ่อแม่พ่อ
ดำกาจะไปใส่เพื่อนกับเผาทิมเรา
ขอลาแล้วกูสู่ขอ
นกปะเข้า
ขอลา
ดำกา
แล้ว
เอา
คนหลอกลวง
ดำกาปืดโอ้ยอย่าป่าไปก่อนโอ้ย
เอามันผิด
ฟังผีก่อน
โอ้ย
ละดอดเอ้ย